อ่ะอยากได้แล้วเกินอันไหนอยากได้อ่ะ
ไม่เขาใช้ธนบัตรเลย
นี่เหรอคืออะไร
มันคือที่ติดโทรศัพท์อาร์ทอย
ฮะ
มันคืออาร์ทอยที่ติดโทรศัพท์
แปลตังมาเลยแปลตังที่แม่มาเร็ว ไปหยอด ไปเปลี่ยนใส่ใหม่ คว่ำคว่ำเปลี่ยนอีกด้านหนึ่ง อ่ะมาได้แล้วหมุนดิ ไหวปะเนี่ย มาแล้ว
อาร์ทอย
<laughs> ไหนดูดิเอ้ยอะไรอะไร ตัวอะไร
ที่ติดโทรศัพท์เป็นผลไม้เป็นตัวผลไม้
เหรอ
มีเออแอปเปิล
อ๋อมันมันต้องไปสุ่มปะหรือไง
ใช่มันคือมันต้องไปสุ่ม
ต้องไปสุ่มอ่ะ
ตัวอะไรอีกสองตัวอยู่ข้างในอ่ะ
ไหน
ตัวอะไรอีกสองตัวข้างใน
หอมนี่ตัวอะไรอยู่ข้างในสองตัวหยิบมาดูดิ
อะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ เอา
หมูมันคือหมูกับ
ไปเอาไปด้วย
นี่ไงมันมีที่ติด
<laughs> เออ
เหนียวๆนะ เอาไปด้วย
ไปเดี๋ยวไปเปิดที่บ้านนะ
นี่ไง
โอเคไปเปิดที่บ้านไป
นี่เราก็ได้มาแล้วนะทุกคน น่ารักมากเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ก่อนที่จะไปแกะดูดูตัวก่อน
มันคืออะไรบอกด้วยดิ
มันคือเออที่ติดโทรศัพท์ไงที่ติดโทรศัพท์ ที่ติดโทรศัพท์แล้วก็มีกาวด้วยนี่ อุ้ย เราได้เป็นสัตว์นะเอ้ยไม่ใช่เป็นผลไม้ เป็นผลไม้นะ มันจะมีเออ อ๋อมันจะอ๋อตรงนี้มันเขามีให้บอกอยู่มันจะมีสิบสองตัว
เขามีให้บอก
ใช่ไหมเขามีให้บอกอยู่ไงเนี่ยสิบสองตัว
เขามีบอกเขามีบอกอยู่เขามีให้บอก
ใช่
โอเคเอาว่าไป
อยากได้สตรอเบอรี่
มรกตไหมลูก
สตรอเบอรี่มรกต หรือไม่ก็เออสับปะรดอยากได้สองตัวนี้เอ้ยอยากได้สองตัวนี้
เอามาให้ดูใกล้ๆหน่อย
นี่นี่นี่
เออ
อันนี้คือแอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลแอปเปิลใช่ไหม ไอสตรอเบอรี่อันนี้เออเมลอน
อ่า
เมลอน
โอ้ย
เลยนะทุกคน มัน มีสกอตเทปติดอยู่
ตัวอะไร
มันจะมีถือให้ก่อน เป็นคน
ไม่เชื่อ
มันเป็นตัวผลไม้นะ สิบสองตัว สตรอเบอรี่ปะ เฮ้ยน้องเป็นเท้าออกมาก่อน
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตรงไหน
ไม่ใช่สตรอเบอรี่มันมัน คืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือตัวนี้
บีทรูทเหรอ
นี่นี่นี่ ตัวนี้นี่ตัวนี้นะทุกคน
คือบีทรูท
ไหนมาดูดิ
นี่ตัวนี้ น้องน่ารักมาก นี่
คือผักไงที่มันเป็นเหมือนหัว
เออ
ที่มันเป็นเหมือน
มาใกล้
ที่มันเป็นเหมือนหัวไชเท้าลูกเล็กอะแต่สีแดงอะที่เป็นกลมๆที่กินกับสลัด
ๆอืม
จะมีที่แกะตรงนี้นะ
เอามาใกล้ๆให้ดูด้วยดิ
โทรศัพท์ของเรา
ลอกกาวออก
แล้วก็ออกแล้วแล้วก็
ติดดีๆ เล็งดีๆก่อน ตรงกลางๆได้ไหมเนี่ย
แล้ว
อยู่ไหมแน่นไหมน่าจะแน่น
เงียน
พอแล้วเอามาให้ดูสิ
นี่ เราก็จะติดอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นดูข้างล่าง
ไหนพลิกข้างหลังสิ
เราก็จะเกาะติดอยู่กับโทรศัพท์เรา ยังน่ารักอยู่แต่ว่าถ้าเป็นสตรอเบอรี่จะดีกว่านี้
อ่ะไหนโทรดิไหนลองโทรดิ นี่
นี่นี่มัน เออในที่หมุนน่ะ มันเราได้ เราได้ตัวแถมมา
ตัดออก
เราเจอมันโอ้โห แต่ว่าตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากาวไม่ติด ขออย่างเดียวอ่ะไม่ไม่ไม่ชอบเห็ดอ่ะ ไม่เอาเห็ดอ่ะ ไม่ไม่เอาเออไม่เอาองุ่น ไม่ชอบ ไม่ชอบสองอันนี้
อ่ะโอเค
ก็โอเคนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย